สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่และแรงนะครับ ซึ่งบทเรียนนี้เนี่ยจะเป็นไปตามหลักสูตรในรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เป็นวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพในสาขาวิชาฟิสิกส์ ก็คือจะสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับฉบับปรับปรุงพ.ศ. 2560 นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็คือในบทเรียนของเราเนี่ยก็จะอ้างอิงตัวชี้วัดของหลักสูตรในคลิปนี้เนี่ยก็จะพูดถึงตัวชี้วัดแรกนะครับ ก็คือวิเคราะห์และแปลความหมายข้อมูลนะครับ ความเร็วกับเวลาของการเคลื่อนที่ของวัตถุ เพื่ออธิบายความเร่งของวัตถุนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นก็เราก็จะเรียนเรื่องการเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนนิดหน่อย ซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานตอนที่นักเรียนเรียนม.ต้นมาแล้วนะครับ ก็คือเรื่องปริมาณก็กล่าวสรุปโดยง่ายๆนะครับ ก็คือปริมาณสเกลาร์เนี่ยก็คือเป็นปริมาณที่มีแค่ขนาดนะครับไม่มีทิศทางนะครับ เช่น อย่างสมมุติว่าเราบอกว่านักเรียนเนี่ยมีจำนวน 500 คนนะครับ ปริมาณนี้ก็มีแค่ขนาดเนาะ ไม่มีทิศทาง เพราะฉะนั้นเนี่ยจำนวนคนก็เป็นปริมาณสเกลาร์ หรือเราบอกว่าวันนี้เราพกเงินมา 1,000 บาท จำนวนเงินหรือปริมาณเงินของเราก็เป็นปริมาณสเกลาร์เนาะ เพราะไม่มีทิศทางนะครับ แต่ถ้าอีกปริมาณหนึ่งนะครับ ก็ต้องมีทิศทางด้วยถึงจะรู้เรื่องนะครับ ก็คือปริมาณเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์เนี่ยก็ต้องมีทิศทางประกอบด้วย มันถึงจะอธิบายกันรู้เรื่องเนาะ อันนี้เนี่ยตัวอย่างก็มีมากมายนะครับ ถ้าเป็นสเกลาร์เนี่ยก็จะมีพวกเวลา อุณหภูมิ พื้นที่ ปริมาตร มวลนะครับ พลังงาน พวกนี้เนี่ยคือเป็นปริมาณที่ไม่ต้องมีทิศทาง มีแค่ขนาด อาจจะวัดออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับ ส่วนปริมาณเวกเตอร์เนี่ยต้องมีทิศทางประกอบด้วยนะครับ เช่นแรงนะครับ หรือว่าน้ำหนักนะครับ เช่นเราบอกว่าเราออกแรงไปข้างหน้า ไปทางขวา ไปทางซ้ายนะครับ 50 นิวตันอะไรแบบนี้ก็คือมีขนาดด้วย มีทิศทางด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงอย่างเช่นน้ำหนักนะครับ เช่นเราบอกว่าเรามีน้ำหนัก 500 นิวตันนะครับ 500 นี่คือขนาดเนาะ ส่วนทิศทางก็พุ่งเข้าสู่จุดศูนย์กลางโลกถูกไหมครับ เพราะว่าน้ำหนักคือแรงโน้มถ่วงที่กระทำกับวัตถุ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆก็จะมีปริมาณอยู่ 2 ชนิดนะครับ ปริมาณสเกลาร์ไม่ต้องมีทิศทาง ถ้าปริมาณเวกเตอร์ต้องมีทิศทางด้วยนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องหน่วยนะครับ ปกติเนี่ยหน่วยที่ใช้ในโลกนี้มีมากมายนะครับ ทั้งหน่วยระดับสากลนะครับ และหน่วยระดับท้องถิ่น หน่วยระดับท้องถิ่นก็อย่างเช่นหน่วยที่ใช้กันเองในประเทศนะครับ เช่นศอก วา หลา ขีดอย่างเงี้ยครับ ก็เป็นหน่วยที่ใช้ในท้องถิ่นนั้นนะครับ ก็คือถ้าจะเอาไปสื่อสารกับคนประเทศอื่นเนี่ยก็จะไม่รู้เรื่องกันเนาะ ก็ต้องมีหน่วยสากลหรือหน่วยนานาชาติขึ้นมานะครับ เพื่อใช้ระดับนานาชาติเนาะ ที่นิยมใช้อันหนึ่งก็คือเป็นหน่วย SI นะครับ SI Unit ก็คืออาจจะย่อมาจาก System International Unit นะครับ ก็คือแปลเป็นไทยตรงๆก็คือหน่วยระบบนานาชาติ ซึ่งจะมีหน่วยฐานนะครับ Base Unit ประมาณ 7 ตัวนะ ก็คือหน่วยฐานเนี่ย ซึ่งแน่นอนว่าหน่วยฐานเนี่ยมันต้องเป็นหน่วยของปริมาณอะไรสักอย่างนึงถูกไหมครับ ปริมาณนั้นก็เรียกว่าปริมาณฐานกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย7ตัวเนี้ยก็จะมีปริมาณอย่างเช่นความยาวนะครับ อันนี้ก็คือปริมาณฐานตัวหนึ่ง ซึ่งต้องมีหน่วยเป็นเมตรนะครับ เวลาหน่วยเป็นวินาที มวลหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหน่วย SI เราก็จะใช้หน่วยพวกนี้นะครับ ในการสื่อสารกันหรือในการใช้ในการบันทึกผลการทดลองอะไรอย่างเงี้ยตัวอื่นก็อาจจะเคยเห็นบ้างแล้วนะครับ กระแสไฟฟ้าหน่วยเป็นแอมแปร์ อุณหภูมิหน่วยเป็นเคลวินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้ก็จะคุ้นเคย เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปนี้เราก็จะใช้หน่วย SI เป็นหน่วยอ้างอิงหลักนะครับเวลาเราพูดถึงหรือว่าเราใช้พูดถึงปริมาณอะไรสักอย่างเราก็จะใช้หน่วยพวกนี้ประกอบนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนที่1มิตินะครับหรือว่าเป็นการเคลื่อนที่แนวตรงก็คือเป็นมิติเดียวเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับ1มิติไม่เป็นเส้นโค้งไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นก็คือตรงๆอะไรเป็น1มิตินะครับเป็นแนวตรงนะครับ ซึ่งอาจจะประกอบอาจจะต้องเรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวราบแล้วก็การที่ในแนวดิ่งนะครับก่อนอื่นเนี่ยเราต้องพูดถึงตำแหน่งก่อนนะครับนิยามของตำแหน่งคืออะไรตำแหน่งก็คือเป็นเวลาเราบอกว่าวัตถุหนึ่งหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงไหนครับเราต้องบอกตำแหน่งมันถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ย เวลาเราบอกตำแหน่งเนี่ยก็ต้องมีจุดอ้างอิงเช่นสมมติว่าเราบอกว่านักเรียนเนี่ยนั่งอยู่ห่างจากประตู2เมตรอย่างเงี้ยครับประตูก็จะเป็นจุดอ้างอิงถูกไหมครับเพราะนั้นเนี่ยเวลาเราบอกตำแหน่งอะไรเราต้องมีจุดอ้างอิงเพื่อจะได้สื่อสารกันรู้เรื่องเพราะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเกิดว่าวัตถุเนี่ยตำแหน่งเปลี่ยนไปสมมติว่าตอนนี้อยู่ตำแหน่งนี้ เวลาผ่านไปตำแหน่งไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับแสดงว่าอันเนี้ยมีการเปลี่ยนตำแหน่งเพราะนั้นเนี่ยเวลาวัตถุเปลี่ยนตำแหน่งปุ๊บแสดงว่ามันเกิดการเคลื่อนที่นะครับประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าวัตถุเปลี่ยนตำแหน่งก็จะมีการเคลื่อนที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้เรามาดูคำถามนะครับทบทวนความรู้เก่านะครับเช่นอันนี้เราบอกว่าเราเดินไปได้5เมตร ประโยคนี้บอกถึงระยะทางหรือการกระจัดถ้านักเรียนคุ้นๆกับความรู้เก่าอยู่แล้วนะครับเราก็จะรู้ว่าถ้าเราบอกว่าเดินไป5เมตรเนี่ยมันมีแต่ขนาดเนาะก็คือเดินไปได้เป็นระยะ5เมตรหรือว่าความยาวที่เดินไปได้คือ5เมตรแต่มันมีทิศทางเนาะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือบอกถึงอะไรครับบอกถึงระยะทาง เพราะระยะทางเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับไม่มีทิศทางนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าเราเดินไปได้ข้างหน้าได้5เมตรอันนี้เนี่ยมันมีทิศทางประกอบด้วยก็คือไปข้างหน้าแสดงว่าเนี่ยเป็นการกระจัด เพราะการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับดูเหมือนว่าการกระจัดเนี่ยจะถูกนิยามมาเพื่อให้รู้ว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางทิศทางไหน ส่วนระยะทางนี่มันบอกไม่ได้เนาะว่าไปทางไหนก็คือบอกได้แค่ว่าระยะ ว่ามันเคลื่อนที่ไปได้ยาวเท่าไหร่ นะครับก็คือโดยสรุปก็คือระยะทางเนี่ยหรือว่า distance เนี่ยนะครับ distance เนี่ยก็คือระยะที่เคลื่อนที่ได้ตามเส้นทางจริงนะครับก็คือจะเคลื่อนที่เป็นเส้นทางโค้งซิกแซกยังไงก็ตามแต่ก็คือระยะที่เคลื่อนที่ได้ก็ตามนั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันไม่มีทิศทางเพราะเป็นปริมาณสเกลาร์แล้วก็มีหน่วย SI นะครับเป็นเมตรนะครับ ส่วนการกระจัดเนี่ยก็จะเป็นเวกเตอร์นะครับเพราะนั้นเนี่ยปกติอะไรที่เป็นปริมาณเวกเตอร์มันจะเป็นเส้นตรงเสมอเนาะเพราะว่าสัญลักษณ์แทนเวกเตอร์นะครับเวลาเขียนเวกเตอร์ก็คือมันเป็นเส้นตรงแล้วก็มีรูปหัวลูกศรถูกไหมครับความยาวของเส้นตรงเนี่ยแทนขนาดแล้วก็หัวลูกศรเนี่ยชี้ทิศทางเนาะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราเขียนการกระจัดนะครับเราก็ต้องลากจากจุดเริ่มต้นนะครับไปจุดสุดท้ายนะครับเป็นเส้นตรงนะครับโดยที่ หัวลูกศรเนี่ยชี้ไปที่จุดสุดท้ายหรือว่าปลายทางนะครับดังนั้นเนี่ยการกระจัดก็จะมีทิศทางเสมอนะครับนี่พอโอเคเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการกระจัดมันจะเป็นเส้นตรงเสมอเพราะมันเป็นเวกเตอร์นะครับ ในกรณีที่วัตถุนะครับเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงแล้วเนี่ยตัวระยะทางกับตัว ขนาดของการกระจัดเนี่ยมันจะเท่ากันนะครับเราดูตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าชายคนหนึ่งเนี่ยเดินไปทางทิศตะวันตก6กิโลเมตรนะครับจากนั้นเนี่ยก็เดินไปทางทิศใต้8กิโลเมตรให้หาระยะทางแล้วก็หาการกระจัดนะครับของชายคนนี้นะ ทีนี้ก็มีเข็มทิศให้นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเรายังไม่คือจริงๆถ้าไม่คิดอะไรมากก็คือ ถามระยะหาระยะทางเนี่ยอันนี้ตอบง่ายมากเลยเนาะก็คือไปทางตะวันตก6กิโล ไปทางใต้อีก8กิโลระยะทางก็14กิโลเมตรอันนี้ง่ายมากเลยเพราะว่าก็คือระยะทางก็คือระยะที่เขาเคลื่อนที่ได้ตามเส้นทางจริงก็คือ14กิโลเมตร ทีนี้ถ้าเกิดจะหาการกระจัดก็ต้องทำไงครับก็ต้องลากเวกเตอร์การกระจัดจากจุดเริ่มต้นนะครับไปจุดสุดท้ายนะครับเป็นเส้นตรงก็คือเส้นตรงสีฟ้าเนี่ยครับหัวลูกศรชี้ไปที่ปลายทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่าการกระจัดของเราเนี่ยทิศทางไปทางทิศตะวัน ตกเฉียงใต้เนาะ โดยที่มีขนาดเนี่ย อาจจะหาได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะครับหรือว่าใช้ตรีโกณช่วยได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีความรู้ตรีโกณอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่า ด้านนี้คือยาว10อันนี้ยาว6ยาว8นี่ก็ยาว10นะครับเป็นจริงมันคือความยาวที่สั้นกว่าคือ3 4 5เนาะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก37องศา53องศาครับแต่ว่าถ้าเกิดนักเรียนสายศิลป์มาฟังก็ไม่เป็นไรนะถ้านักเรียน คณิตศาสตร์ไม่แข็งแรงก็ใช้พีทาโกรัสปกตินะครับ ที่เคยสอนไปในห้องแล้วเนาะอันนี้คือมาทบทวนมาสรุปให้ฟังอีกทีเฉยๆนะครับ เพราะนั้นเนี่ยการจัดของเราเนี่ยก็คือมีทิศทางไปทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับโดยที่มีขนาดของการจัดเนี่ยก็คือ10กิโลเมตรนะครับทีนี้มาดูนิยามของอัตราเร็วและความเร็วนะครับอัตราเร็วเนี่ยนิยามมันจริงๆก็คือระยะทางหารเวลานะครับส่วนความเร็วเนี่ยก็คือการกระจัดส่วนด้วยเวลานะครับซึ่งถ้าเราดูอัตราเร็วเนี่ยมันคือระยะทางหารด้วยเวลาเนาะระยะทางเนี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราเร็วก็จะเป็นปริมาณสเกลาร์ด้วยนะครับส่วนตัวความเร็วเนี่ยก็คือเอาการกระจัดนะครับมาหารด้วยเวลาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์เพราะฉะนั้นความเร็วก็จะเป็นปริมาณเวกเตอร์ด้วยนะครับโดยที่2อันเนี้ยอัตราเร็วกับความเร็วเนี่ยจะ มีหน่วย SI เหมือนกันก็คือเมตรต่อวินาทีเนาะเพราะว่าระยะทางกับการจัดหน่วยเดียวกันก็คือเมตรถ้าเป็นหน่วย SI ส่วนเวลาก็ใช้หน่วย SI เหมือนกันคือเป็นวินาที เพราะฉะนั้นหน่วยก็จะเป็นเมตรต่อวินาทีแต่ในความเป็นจริงเนี่ยในชีวิตประจำวันเนี่ยเราจะใช้หน่วยอะไรก็ได้เนาะก็คืออาจจะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงไมล์ต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นหน่วย SI ก็ใช้เมตรต่อวินาทีนะครับทีนี้เนี่ย อันนี้คือพูดโดยสรุปเนาะเพราะนักเรียนคุ้นเคยอยู่แล้วตอนเรียนม.ต้นนะครับจากอันนี้ที่เขียนว่าอัตราส่วนระหว่างระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้กับช่วงเวลาที่ในการเคลื่อนที่นะครับอันนี้ก็คือระยะทางหารเวลานั่นแหละแต่ว่าอันนี้เนี่ยมี2ตัวคือตัว average กับตัว instantaneous นะครับก็คือถ้าเป็นตัวเฉลี่ยเนี่ยก็คือคิดเป็นช่วงเวลาเนาะเฉลี่ยทั้งช่วงเวลาแต่ถ้าเกิดเป็นขณะหนึ่งเนี่ยก็คือณเวลาที่สนใจนะครับเช่นสมมติว่าเราวิ่งจากหน้าประตูนะครับไปที่หน้าต่างนะครับสมมติว่าเราอยากหาอัตราเร็วเฉลี่ยเนี่ยเราก็ต้องสนใจทั้งช่วงเวลาถูกไหมครับตั้งแต่ที่ จากหน้าประตูถึงหน้าต่างอันนี้ก็คือเฉลี่ยทั้งช่วงหาอัตราเร็วเฉลี่ยแต่ถ้าเราสนใจขณะหนึ่งเราจะสนใจอัตราเร็วตอนที่เขา อยู่ตรงกลางห้องก็ได้ว่าตอนนั้นเนี่ยอัตราเร็วตรงช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเท่าไหร่เพราะนั้นเนี่ยขณะหนึ่งก็คือสนใจช่วงเวลาสั้นๆขณะหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเฉลี่ยนี่ก็คือ สนใจเวลาเป็นช่วงๆไปนะครับจริงๆอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาตั้งแต่เริ่มต้นจนสุดท้ายก็ได้นะครับอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่เราสนใจสั้นๆก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นขณะหนึ่งนี่ก็คือสนใจณวินาทีนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ก็จะมีความหมายต่างกันอยู่เล็กน้อยเนาะก็คือความเร็วเนี่ยมันเป็นเวกเตอร์แต่อัตราเร็วเนี่ยเป็นสเกลาร์โดยที่ถ้าจะหาอัตราเร็วเนี่ยก็คือสนใจระยะทางก็คือเอาระยะทางที่มันเคลื่อนที่ได้ทั้งหมดหารด้วยเวลานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นความเร็วเนี่ยเราก็ต้องหาก่อนว่าการจัดมันเท่าไหร่นะครับก็คืออาจจะวัดขนาดจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้ายเป็นเส้นตรงนะครับแล้วก็หารด้วยเวลาส่วน อัตราเร็วขณะหนึ่งกับความเร็วขณะหนึ่งเนี่ยณตอนม.ปลายเนี่ยถ้าเป็นนักเรียนสายศิลป์อาจจะไม่ได้หาเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าเราเรียน แคลคูลัสแล้วเนี่ยแล้วเรามีเรียนเรื่องกราฟอะไรเนี่ยครับมันก็จะหาความเร็วขณะหนึ่งได้ ถ้ามีฟังก์ชันให้มานะครับ ถ้าเป็นเด็กสายวิทย์นะ อันนี้ไม่เป็นไรก็กล่าวโดยสรุปไปก่อนนะครับ สรุปแล้วเนี่ยถ้าเกิดเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยนะครับ ก็คือเอาระยะทางที่เคลื่อนที่ได้ในช่วงเวลานั้นนะครับ ที่สนใจ หารด้วยช่วงเวลาที่มันเคลื่อนที่ที่เราสนใจนั้นนะครับ แต่ความเร็วเนี่ยก็คือเอาการกระจัดนะครับ หารด้วยช่วงเวลาที่เราสนใจตอนที่มันเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งเวลาเขียนเป็นสมการเนี่ยมันเขียน v เท่ากับ s ส่วน t เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นความเร็วเนี่ยจะมีขีดข้างบน เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของเวกเตอร์เนาะs มีขีดนี่คืออาจจะหมายถึงการกระจัด คือ v มีขีดนี่ก็คือเป็นเวกเตอร์ความเร็วนะครับ ส่วน v เฉยๆเนี่ยอาจจะเป็นหมายถึงอัตราเร็วนะครับ s เฉยๆนี่หมายถึงระยะทางนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยสัญลักษณ์พวกนี้เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนคำศัพท์ภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเฉยๆนะครับ เป็นสัญลักษณ์แทนเฉยๆไม่ได้แบบต้องจำมา fix มาแบบมีเป๊ะๆนะ ทางที่ดีก็คือให้เข้าใจความหมายของนิยามแต่ละตัวดีกว่า บางทีจำสูตรอะไรพวกนี้ไปบางทีมันก็เดี๋ยวมันอาจจะงงเองทีหลังเนาะ เพราะนั้นนะครับคลิปต่อไปก็จะมีตัวอย่างแบบแก้ปัญหาเรื่องอัตราเร็วความเร็วอะไรอย่างนี้เนาะเพื่อให้เข้าใจมากขึ้น เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เนื้อหานะครับ หรือว่าคอนเซปต์ก็เอามาจากหนังสือเรียนสสวทนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
เรามีแครอทนะ ขอเลือกแครอทหน่อย เรามีคะน้านะ ขอเลือกคะน้าหน่อย เรามีผักกาดนะ ขอเลือกผักกาดหน่อย เรามีมะระนะ ขอเลือกมะระหน่อย เลือกแล้วอย่าวางมะระที่เดิมได้ไหม
ทำไมล่ะ
เลือกแล้วช่วยเป็นทิศมะระให้หน่อยเพราะ
ทำไมล่ะ
อยากให้เธอหันมารักเราหน่อย หันมารักเราหน่อย